ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ มกราคมปี สองพันยี่สิบห้า โดนัลด์ ทรัมป์กลับเข้าทำเนียบขาวอีกครั้ง
กลับมาจริง ๆ
กลับมาจริง ๆ ครับ พร้อมนโยบายเรือธงที่หาเสียงไว้ไม่มีพลาดเลย
เรื่องกำแพงภาษีนั่นเอง
ใช่ครับ กำแพงภาษีแบบ หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับสำหรับสินค้าจีนทุกชิ้น
โอ้
ตอนนั้นนี่เอ่อนักวิเคราะห์แทบทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะ ว่านี่คือจุดจบ
จบแล้วสำหรับจีน
จบแล้ว ยุคโรงงานโลกของจีน เศรษฐกิจต้องพัง โรงงานต้องร้าง ท่าเรือเซี่ยงไฮ้คือต้องเงียบไปเลย
แต่พอสิ้นปี สองพันยี่สิบห้า เรื่องมันกลับตาลปัตรเลยค่ะ คือข้อมูลจริงมันเล่าเรื่องตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงยังไงคะ
คือใช่ครับ การส่งออกของจีนไปสหรัฐดิ่งลงเหวอย่างที่คาดไว้เลย
อืม
แต่ภาพรวมการส่งออกไปทั่วโลกของจีนกลับพุ่งทะยานทำสถิติสูงสุดใหม่
อ้าว
มันเหมือนกับว่ากำแพงภาษีของสหรัฐกลายเป็นแค่กำแพงล้อมบ้านหลังเดียว ในขณะที่จีนไปเปิดประตูค้าขายกับคนอื่นทั้งโลกเลยค่ะ น่าสนใจมากครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่า มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ จีนรอดพ้นจากกำแพงภาษีมหาศาลนี้ได้ยังไง แล้วทำไมยุทธศาสตร์ของสหรัฐ ถึงอาจจะกลายเป็นตัวเร่งให้จีนสร้างระเบียบการค้าโลกใหม่ ที่ไม่ต้องพึ่งพาสหรัฐได้เร็วยิ่งขึ้น
ซึ่งทั้งหมดนี้มาจากรายงานพิเศษที่เราได้มาชื่อเรื่องว่า ผลลัพธ์ที่ไม่ได้คาดหวัง
เอาล่ะครับ งั้นเริ่มจากตัวเลขที่ว่ากันว่าตบหน้าวอชิงตันอย่างจังเลย การส่งออกไปสหรัฐลดลง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ก็ถือว่านโยบายได้ผลนะคะ
ได้ผล แต่ตัวเลขจากที่อื่นมันเล่าอีกเรื่องเลย
มันคือการปรับตัวที่เร็วมากค่ะ ในขณะที่ตลาดอเมริกาลดลง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์การส่งออกไป ASEAN กลับพุ่งขึ้นถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์
สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ
ใช่ค่ะ จนทำให้ ASEAN กลายเป็นคู่ค้าอันดับหนึ่งของจีนอย่างถาวร แซงหน้าทั้งสหรัฐและยุโรปไปเลย
โห
แต่ที่น่าทึ่งกว่านั้นคือตลาดใหม่ๆ ค่ะ อย่างแอฟริกาที่การส่งออกสินค้าบางหมวดหมู่ เช่นพวกอุปกรณ์โทรคมนาคม แผงโซลาร์เซลล์ พุ่งขึ้นถึง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์เลยเหรอครับ
ค่ะ ส่วนลาตินอเมริกาก็เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน
นี่มันคือยุทธศาสตร์ป่าล้อมเมืองฉบับโลกเลยนะเนี่ย คือพอประตูหน้าบ้านที่ชื่อสหรัฐปิด
จีนก็ไปเปิดประตูหลังบ้าน
เปิดทุกบานเลยครับ หน้าต่างก็เปิด พุ่งเป้าไปที่กลุ่ม Global South เลย แต่ผมมีคำถามนิดนึงครับ ตลาดพวกนี้ถึงจะโตเร็ว แต่กำลังซื้อมันจะสู้ตลาดอเมริกาได้จริงๆเหรอครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ และนี่คือหัวใจของยุทธศาสตร์จีนเลย คือจีนไม่ได้มองที่มูลค่าต่อหัว แต่มองที่ปริมาณ
อ๋อ
ใช่ค่ะ แล้วก็มองอนาคตด้วย กลไกที่จีนทำคือการเสนอตัวเองเป็นผู้จัดหาเทคโนโลยีราคาถูกให้กับประเทศกำลังพัฒนาทั่วโลก
คือไม่ได้พยายามขายของแพง
ไม่ค่ะ ไม่ได้พยายามจะขาย iPhone แต่กำลังขาย Xiaomi ไม่ได้ขาย Tesla แต่ขาย บี วาย ดี ซึ่งมันตอบโจทย์กำลังซื้อของคนส่วนใหญ่ในประเทศเหล่านี้ได้ดีกว่า แล้วจุดสำคัญที่สุดเลยนะคะ คือการเสนอแบบไม่มีเงื่อนไข
ไม่มีเงื่อนไข
ค่ะ ไม่มีเงื่อนไขเรื่องสิทธิมนุษยชน หรือประชาธิปไตยแบบที่ชาติตะวันตกมักจะแนบมาด้วย
สงสัยอย่างหนึ่งทำไมแบรนด์ญี่ปุ่นหรือยุโรปที่อยู่มานานถึงสู้ไม่ได้เลย มันแค่เรื่องราคาหรือครับ หรือมีอย่างอื่นด้วย
ราคาเป็นปัจจัยหลักค่ะ แต่ไม่ใช่ปัจจัยเดียว อีกสองเรื่องที่จีนทำได้ดีกว่าคือความเร็วกับการตอบสนองตลาดท้องถิ่น
ความเร็ว
ค่ะ
แบรนด์จีนอย่าง บี วาย ดี สามารถออกรถรุ่นใหม่ที่แบบอัดเทคโนโลยีล้ำๆมาเต็มที่ ในราคาที่รถจีนให้ไม่ได้ แล้วทำทั้งหมดนี้ได้ในเวลาไม่ถึง สิบแปด เดือน ในขณะที่ค่ายอื่นใช้เวลา สามถึงสี่ ปี
ใช่ค่ะ พอจะออกรถใหม่มาสู้รถจีนก็เปลี่ยนโฉมหนีไปอีกขั้นแล้ว นอกจาก EV ก็ยังมีเรื่องโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลด้วย จีนส่งออกอุปกรณ์ ห้าจี แล้วก็พวกระบบ Surveillance ให้รัฐบาลหลายประเทศในแอฟริกาตะวันออกกลาง ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ชาติตะวันตกจะกังวลมาก
แต่จีนไม่มีปัญหานั้น
ไม่มีเลยค่ะ
อีกมิติหนึ่งที่น่าสนใจคือ ยุทธศาสตร์นี้มันช่วยแก้ปัญหาใหญ่ของจีนเองด้วย เรื่องภาวะสินค้าล้นตลาดหรือ overcapacity
ใช่เลยค่ะ
การระบายสต็อกสินค้าออกไป แต่มันมีคำหนึ่งในรายงานที่บอกว่า นี่คือการส่งออกภาวะเงินฝืด หรือ exporting deflation คำนี้มันหมายความว่าอะไรกันแน่ครับ
มันเป็นดาบสองคมค่ะ ส่งออกภาวะเงินฝืด คือการส่งสินค้าที่ราคาถูกมากๆมากๆ เข้าไปในตลาดอื่น จนไปกดให้ราคาสินค้าโดยรวมในประเทศนั้นๆ ขยับขึ้นไม่ได้
อ๋อ
ผลกระทบคือผู้ผลิตท้องถิ่นในประเทศเหล่านั้น ก็สู้ไม่ได้เลย ล้มหายตายจากไป
แต่ผู้บริโภคชอบ
ถูกต้องค่ะ ผู้บริโภคพอใจมาก เพราะได้ซื้อของถูกลง นี่คือสิ่งที่ทำให้ยุทธศาสตร์ของจีนมันสำเร็จเร็วมาก เพราะมันโดนใจคนจำนวนมาก แม้ว่ารัฐบาลท้องถิ่นอาจจะเริ่มกังวลแล้วก็ตาม
แต่ในระยะยาวมันจะยั่งยืนจริงหรือครับ การทุ่มตลาดแบบนี้สุดท้ายมันอาจจะสร้างความไม่พอใจให้รัฐบาลท้องถิ่นก็ได้
นั่นคือความเสี่ยงระยะยาวที่จีนต้องเจอแน่นอนค่ะ แต่ในระยะสั้นมันคือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่ที่ได้ผลมาก และเมื่อจีนหาทางออกได้แล้ว ปัญหาเดิมคือประตูหน้าบ้านที่สหรัฐปิดไว้ก็ยังอยู่ มันเลยนำไปสู่อีกกลยุทธ์หนึ่งที่แบบเหมือนสงครามกองโจรเลย
ยังไงครับ สหรัฐเขามองไม่เห็นเหรอครับ หรือว่าทำอะไรไม่ได้เลย
รู้ทันแน่นอนค่ะ กรณีที่ชัดที่สุดคือเวียดนามเลย ในปี สองพันยี่สิบห้า สหรัฐตรวจพบความผิดปกติที่ยอดนำเข้าสินค้าอิเล็กทรอนิกส์จากเวียดนามพุ่งสูงมาก
แบบผิดปกติ
ค่ะ และพอไปดูข้อมูลลึกๆ ก็พบว่าในช่วงเดียวกัน เวียดนามก็นำเข้าชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์จากจีนเพิ่มขึ้นมหาศาล สัดส่วนมันพอดีกันเป๊ะ
อ๋อ
วิธีการคือ โรงงานจีนจะส่งชิ้นส่วนที่เกือบจะสำเร็จรูปแล้วที่เรียกว่า semi knockdown ข้ามมาเวียดนาม
หน้าที่ของโรงงานในเวียดนามก็แค่
ขันน็อตไม่กี่ตัว ประกอบร่างขั้นสุดท้าย แล้วก็ปั้ง ติดป้าย Made in เวียดนามแล้วส่งออกไปสหรัฐเลยค่ะ
เพื่อเลี่ยงภาษี หกสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
รัฐบาลทรัมป์ก็เลยออกคำสั่งพิเศษฝ่ายบริหารที่ชื่อ อี โอ หนึ่งสี่สามสองหก มาจัดการเรื่องนี้โดยเฉพาะเลย
เพื่ออุดช่องโหว่นี้
ใช่ครับ ให้อำนาจศุลกากรเก็บภาษีเพิ่มอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์กับสินค้าจากเวียดนามที่พิสูจน์ไม่ได้ว่ามีการแปรรูปอย่างมีนัยสำคัญจริง ๆ คือคุณต้องพิสูจน์ให้ได้ว่ามีการเพิ่มมูลค่าในเวียดนามนะ ไม่ใช่แค่เอามาเปลี่ยนกล่อง แต่ในทางปฏิบัติการตรวจสอบย้อนกลับมันยากมากใช่ไหมครับ
ยากมากค่ะ เหมือนงมเข็มในมหาสมุทรเลย เต็มไปด้วยช่องโหว่ แต่ถ้าเวียดนามว่าดุเดือดแล้ว กรณีของเม็กซิโกนี่ซับซ้อนกว่าอีกค่ะ
ซับซ้อนกว่ายังไงครับ
เพราะเม็กซิโกมีข้อตกลงการค้าเสรีอเมริกาเหนือหรือ ยู เอส เอ็ม ซี เอ อยู่แล้ว
อ๋อ ที่ทำให้ส่งของเข้าสหรัฐแทบจะไม่เสียภาษีเลย
ถูกต้องค่ะ สิ่งที่จีนทำคือทุ่มเงินลงทุนโดยตรงหรือ เอฟ ดี ไอ มหาศาล เข้าไปสร้างโรงงานทางตอนเหนือของเม็กซิโก โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมยานยนต์เลย
เพื่อใช้เม็กซิโกเป็นฐานส่งออกเข้าสหรัฐตรงๆ
ใช่ค่ะ
มันน่าคิดนะครับ สุดท้ายแล้วนี่คือความย้อนแย้งของยุทธศาสตร์ China Plus One ที่พูดพูดกัน
ใช่ค่ะ
คือหาฐานการผลิตแห่งที่สองนอกจีน แต่กลายเป็นว่าเจ้าของโรงงานแห่งที่สองก็คือทุนจีน แรงงานเป็นคนเม็กซิกัน แต่กำไรก็ไหลกลับไปปักกิ่งอยู่ดี
มันคือการใช้ประโยชน์จากช่องว่างของภูมิรัฐศาสตร์อย่างชาญฉลาดที่สุดเลยค่ะ พอจีนตั้งรับและสวนกลับด้วยกลยุทธ์ทางเศรษฐกิจแบบนี้ได้แล้ว คราวนี้ก็ถึงตาจีนเอาคืนบ้าง
ในแบบที่เจ็บแสบกว่าเดิม
ใช่ค่ะสหรัฐใช้อาวุธทางการเงิน แต่จีนตอบโต้ด้วยสิ่งที่จับต้องได้ และอาจจะเจ็บปวดกว่า นั่นคือวัตถุดิบ
ขณะที่สหรัฐกำลังเล่นเกมภาษี จีนก็สวนกลับด้วยหมัดที่เป็นของจริง
ใช่ค่ะ จีนเริ่มใช้มาตรการตัดท่อแร่ธาตุหรือ Critical Minerals Embargo อย่างจริงจัง โดยเริ่มจำกัดการส่งออกแร่สำคัญอย่างแกลเลียม เจอร์เมเนียม และที่สำคัญที่สุดคือกลุ่มแร่หายาก หรือ Rare Earths
ที่จีนคุมการผลิตอยู่กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของทั้งโลก
ใช่ค่ะ
ซึ่งแร่พวกนี้ไม่ใช่แค่เอาไว้ทำสมาร์ทโฟนนะครับ แต่มันคือหัวใจของอุตสาหกรรมไฮเทค และอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของสหรัฐเลย
ถูกต้องค่ะ มันอยู่ในระบบนำทางของขีปนาวุธโทมาฮอคอยู่ในเรดาร์ของเครื่องบินรบ เอฟ สามสิบห้า
ผลกระทบเป็นยังไงครับ
เกิดขึ้นแทบจะทันทีเลยค่ะ บริษัทผลิตอาวุธยักษ์ใหญ่อย่าง Raytheon และ Lockheed Martin ประสบปัญหาขาดแคลนวัตถุดิบในการผลิตชิ้นส่วนสำคัญสำคัญทันที
มันเหมือนเป็นข้อความที่จีนส่งไปถึงสหรัฐแบบตรงๆเลย
ใช่ค่ะ ถ้าคุณไม่ขายชิปให้เรา
เราก็จะไม่ขายแร่ให้คุณเอาไปทำชิป หรือทำอาวุธ
เป็นการเอาคืนที่เจ็บแสบมาก
แล้วในฝั่งสงครามเทคโนโลยีล่ะครับ ที่สหรัฐพยายามแบนชิป เอ ไอ รุ่นท็อป มันได้ผลแค่ไหน
มันได้ผลในระดับหนึ่งแต่ก็ไม่เด็ดขาดค่ะ มีรายงานว่าจีนหาวิธีสร้างคลัสเตอร์จากชิปรุ่นรองๆลงมา มาทำงานร่วมกันจนได้ประสิทธิภาพใกล้เคียงกับชิปรุ่นใหม่
อ๋อ คือใช้ปริมาณเข้าสู้
ใช่ค่ะ แม้จะต้องใช้พลังงานมากกว่าตาม แต่จุดที่น่าสนใจกว่านั้น คือการที่รัฐบาลทรัมป์ยอมผ่อนปรนให้ NVIDIA ส่งออกชิปรุ่น เอช สองร้อย ซึ่งเป็นเวอร์ชันลดสเปคลงมาให้กับจีนได้อีกครั้ง
เดี๋ยวนะครับ ทำไมสหรัฐถึงยอมถอยในเรื่องนี้ล่ะ มันไม่ขัดกับเป้าหมายที่ต้องการสกัดกั้น เอ ไอ ของจีนหรอ
มันสะท้อนความจริงที่เจ็บปวดค่ะ ว่าสหรัฐเองก็ตัดขาดจากรายได้ก้อนโตในตลาดจีนไม่ได้จริงๆ
อืม
บริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ของอเมริกา ทั้ง NVIDIA Intel Qualcomm ล้วนมีรายได้จากตลาดจีนเยอะมาก การตัดตลาดนี้ทิ้งไปเลย มันส่งผลกระทบโดยตรงต่อราคาหุ้น
และกลุ่มทุนที่เป็นผู้สนับสนุนรัฐบาล
ถูกต้องค่ะ มันคือสมการที่ซับซ้อนระหว่างความมั่นคงของชาติ กับผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ ซึ่งดูเหมือนว่ารอบนี้ผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจจะชนะไป
พอฟังมาทั้งหมดนี้มันชัดเลยว่านโยบายเหล่านี้มันไม่ได้ทำร้ายแค่จีน แต่กำลังย้อนกลับมาทิ่มแทงสหรัฐเอง โดยเฉพาะกับฐานเสียงสำคัญของทรัมป์ด้วย
ผลกระทบในบ้านที่ชัดเจนมากมี สอง ข้อค่ะ ข้อแรก เกษตรกรอเมริกันรับเคราะห์ไปเต็มๆ
อีกแล้ว
อีกแล้วค่ะ เพื่อตอบโต้กำแพงภาษี จีนลดการนำเข้าถั่วเหลืองและข้าวโพดจากแถบมิดเวสต์ของสหรัฐลงจนเกือบเป็นศูนย์ แล้วหันไปทำสัญญาซื้อจากบราซิลและอาร์เจนตินาแทนแบบถาวร
ที่สำคัญคือไม่ใช่แค่เปลี่ยนไปซื้อชั่วคราว แต่จีนลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานของประเทศเหล่านั้นเลย
ใช่เลยค่ะ จีนทุ่มเงินลงทุนปรับปรุงท่าเรือในบราซิล เพื่อรองรับการขนส่งธัญพืชจำนวนมหาศาล
แปลว่านี่คือการเปลี่ยนแปลงระยะยาว
ค่ะ เป็นการตัดโอกาสของเกษตรกรสหรัฐที่จะทวงตลาดนี้คืนในอนาคต ซึ่งคนกลุ่มนี้คือฐานเสียงหลักที่โหวตให้ทรัมป์เลยนะคะ
และผลกระทบข้อที่ สอง ที่คนอเมริกันทั่วไปรู้สึกได้ทันทีเลยก็คือ เงินเฟ้อ
ของแพงขึ้นค่ะ กำแพงภาษี หกสิบเปอร์เซ็นต์ทำให้ราคาสินค้านำเข้า โดยเฉพาะพวกของใช้ในบ้านจาก Walmart สินค้าอิเล็กทรอนิกส์ ปรับตัวสูงขึ้นเฉลี่ย สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทันที
ซึ่งก็ไปดันให้เงินเฟ้อปลายปี สองพันยี่สิบห้า ขยับขึ้นไปแตะ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ สร้างความไม่พอใจอย่างมากให้กับชนชั้นกลาง และกัดกร่อนอำนาจซื้อของทุกคนในประเทศ
พอฟังมาทั้งหมดแล้วสรุปได้เลยว่า สิ่งที่นโยบายของทรัมป์ทำสำเร็จ ไม่ใช่การทำลายเศรษฐกิจจีน แต่กลับกลายเป็นการเร่งกระบวนการแยกตัว หรือ disengagement ให้มันเกิดเร็วขึ้นเป็น สิบ ปีเลยทีเดียว
ถูกต้องค่ะ จีนในปี สองพันยี่สิบหก ไม่ได้ง้อตลาดสหรัฐเหมือนกับที่เคยเป็นในปี สองพันสิบแปด อีกต่อไปแล้ว
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ
จีนถูกบังคับให้สร้างระบบนิเวศการค้าของตัวเองขึ้นมา และพวกเขาก็ทำได้เร็วกว่าที่คาด โดยมีกลุ่มประเทศ Global South เป็นฐานผู้บริโภคขนาดมหึมา มีรัสเซียเป็นแหล่งพลังงาน และมีเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นฐานการผลิตที่ยืดหยุ่น
ในรายงานมีภาพเปรียบเทียบที่ทรงพลังมาก เขาบอกว่าสหรัฐอาจจะรู้สึกว่าตัวเองสร้างกำแพงล้อมจีนได้สำเร็จ
อืม
แต่เมื่อมองจากดาวเทียมลงมา จะพบว่ากำแพงนั้นมันล้อมได้แค่ทวีปอเมริกาเหนือ ในขณะที่จีนกำลังค้าขายอย่างเสรีกับอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของโลกที่เหลืออยู่นอกกำแพงนั้น
ซึ่งมันทิ้งคำถามที่น่าคิดไว้นะคะ ว่าบทเรียนสำคัญจากปี สองพันยี่สิบห้า คือการบีบมังกรให้จนตรอก ไม่ได้ทำให้มันยอมจำนน
แต่มันกลับทำให้มังกรเรียนรู้ที่จะบิน
ใช่ค่ะ เรียนรู้ที่จะบินไปในเส้นทางอื่นที่ไม่เคยไป และพบว่าท้องฟ้าข้างนอกนั้นกว้างใหญ่กว่าที่เคยคิด
แล้วเส้นทางใหม่นั้นอาจเป็นอันตรายต่อความเป็นมหาอำนาจของสหรัฐในระยะยาวยิ่งกว่าเส้นทางเดิมที่เคยเป็นมาก็เป็นได้